สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครที่กำลังเสียดายคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะมันขอเริ่มดูที่พลังงานของตัวคุณก่อนเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่สองดาบขึ้นมานะ ไพ่ห้าดาบนะคะ และก็มีไพ่ The Empress นะคะผมว่าพลังงานภาพรวมของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่ามันมีสถานการณ์ที่คุณเกิดความลังเลใจนะคะ ในความรู้สึกนะคะ หรือมีอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาในการที่เราจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงเวลานี้คุณคาดหวังในเรื่องของความสุขสมหวังความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์อยากที่จะแบบเหมือนเดินหน้าไปกับ เรื่องราวนะคะ เพื่อไปสู่เป้าหมายของตัวเราเองนะแต่ว่าเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วมีความลังเลเนาะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ พลังงานนะคะของคนที่เขากำลังเสียดายคุณนะ ชาวธาตุน้ำมาดูกันนะ The High Priestess นะคะ Adalita of Fire นะคะ แล้วก็มีไพ่ Curandera of Fire นะคะ แนวโน้มของคนคนนี้นะ มันมองว่านะคะ พลังงานภาพรวมมันเหมือนเป็นพลังงานบางอย่างที่มันมีเรื่องราวของความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน หรือว่า มีในเรื่องของการที่ มี passion ต่อกันเนาะ คือรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มันไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการ ไม่ได้ไปต่อหรือว่ามีการหยุดชะงักลงไปก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าณตอนนี้ก็ยังมี passion ในการขับเคลื่อนในความรู้สึกอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรื่องราวระหว่างตัวคุณตัวเขานะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำ เรื่องราวระหว่างตัวคุณและตัวเขานี่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้โห ไพ่ขึ้น6ถ้วยขึ้นมา ไพ่เหรียญนะจ๊ะ และก็ถ้วยมาอีกแล้ว คือเรื่องราวมนว่ามันมีพลังงานของคนเก่าๆขึ้นมานะคะ คนที่คุณอาจจะเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อนเก่า คนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่า คืออะไรที่มันเป็นพลังงานที่เรา คุ้นเคยหรือรู้จักเดิมๆอะไรแบบนี้ คือมันขึ้นมานะคะ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยมนว่ามันเป็นในลักษณะของการที่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปบ้างแล้ว หรือมีการดีล มีการพูดคุยนะคะ คือทำความรู้จักกันไป จนถึงในจุดที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องยังไงต่ออะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูว่าคนคนนี้นะลักษณะเขาเป็นยังไงคะ คนที่กำลังเสียดายชาวธาตุน้ำอยู่เนี่ยยังไงเอ่ย Knight of Pentacles นะคะอัศวินถือเหรียญ Judgment มาจ้า The Lovers นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนก็ได้นะ สามดาบก็ขึ้นมานะคะ อัศวินถือเหรียญขึ้นมา มันว่าเป็นช่วงเวลาของการที่ ลักษณะมันจะเป็นในรูปแบบของการที่ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ การหาเงินหาทองนะคะ การก่อร่างสร้างตัวต่างๆ รวมถึงมันมีลักษณะของการฟื้นฟูสิ่งเก่าๆ มาเริ่มต้นใหม่ด้วย อาจจะเป็นคนเก่าได้อย่างพลังงานที่บอกไปก่อนหน้านี้ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่มี passion ต่อกัน อาจจะเคยเปิดโอกาสกันเป็นทางเลือกนะคะเป็น choice เป็นตัวเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กันมาแล้ว ก่อนหน้านี้มี passion มีความรู้สึกเรื่องของ emotion ต่อกันนะ แล้วมันก็มองว่าสามดาบขึ้นมามันเหมือนกับสถานการณ์ที่เราอาจจะเคยศึกษาเรียนรู้มีความผิดหวัง มีความเสียใจอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่มีความเจ็บความหนักความหน่วงอะไรบางอย่างมาแล้วอะนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะมีความผิดหวัง มีความเศร้าเสียใจเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะว่านะคะหลังจากนี้นะ ตอนคนคนนี้เนี่ยเขาจะมีการ take action หรือทำอะไรให้ชาวธาตุน้ำได้รับรู้บ้างนะคะ คนที่กำลังเสียดายคุณอยู่นะ มีไพ่สองเหรียญนะคะห้าเหรียญ โอ้หกถ้วยมาอีกแล้ว <laughs> The Hierophant นะคะมนว่าในช่วงเวลานี้ถ้าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งนะคะ หรือมีปัญหาในเรื่องของการที่ไม่ลงรอยกันอะไรหลายอย่างเป็นปัญหาขึ้นมา ภาพรวมมันจะเป็นในลักษณะของการที่เขาจะปล่อยวางนะคะ กับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มันเป็นในเรื่องของพลังงานที่เหมือนมีสิ่งอะไรวนเวียนอะในเรื่องของความคิดความรู้สึกมนว่ามันมีพลังงานอะไรที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกนึกถึงความทรงจำสถานการณ์นะคะ เรื่องราวเก่าๆ หรือว่าในเรื่องราวที่มันแบบเป็นเรื่องของความทรงจำดีๆระหว่างตัวคุณตัวเขาค่ะ ช่วงเวลานี้คือมันชัดเจนนะ5เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ขาดหายอะไรไป รู้สึกเหมือนไม่ได้รับการเติมเต็ม มีในเรื่องของ2เหรียญขึ้นมาเนาะ มันเป็นในจุดของการที่อาจจะเรื่องของการปรับหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลมากขึ้น ให้มันมีความ balance มากขึ้นน่ะค่ะ ตัวเขาเองก็คงปรับอะไรหลายอย่างเนาะในปัญหาความขัดแย้งหรือสิ่งต่าง ๆ ที่ผ่านมานะคะ ที่อาจจะดีลกันไม่ลงตัวเนี่ยมนว่าเขาปล่อยวางมากขึ้นทำความเข้าใจกับสิ่งต่าง ๆ มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูในส่วนของการ take action หลังจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงอีก The Star นะคะขึ้นมานะคะ3ไม้เท้าขึ้นมาเนาะเหมือนเป็นจังหวะการรอคอยการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะหรือว่ารอคอยผลลัพธ์กับสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงไปในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะคะ เห็นถึงไพ่ The Star ขึ้นมามนว่ามีแนวโน้มของการที่เกิดความหวังอะไรใหม่ๆขึ้นมาฟื้นฟูความรู้สึกนะคะแล้วก็ มันต้องผ่านกระบวนการการ healing นะคะแล้วก็มันมีในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจกันที่มากขึ้นพยายามนึกถึงใจเขาใจเรากันมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแหละในชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะในส่วนของ นะคะแนวโน้ม outcome ที่จะเกิดขึ้นเนาะสำหรับชาวธาตุน้ำและคนที่กำลังเสียดายคุณอยู่เป็นยังไงเอ่ยแนวโน้ม outcome มีไพ่3ถ้วยขึ้นมานะคะ6เหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่7ไม้เท้านะคะมนว่า outcome เนี่ยมันอยู่ในลักษณะของการที่มีความพยายามนะคะกับเป้าหมายสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นอาจจะได้เริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรนะคะมันมีในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ friendship หรือว่าคุณกับเขาอาจจะได้มีการ connection เชื่อมต่อกันจากกลุ่มเพื่อนก็ได้ถ้าใครที่เป็นคนเก่าๆมีการ ห่างหายกันไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนว่าทั้งสองคนเริ่มที่จะคาดหวังให้ความสัมพันธ์มันมีในเรื่องของการ เท่าเทียมกันในเรื่องของการให้การรับนะคะกับสิ่งต่างๆเนาะภาพรวมมันยังต้องเห็นถึงความพยายามที่ยังต้องมีอยู่ในช่วงเวลาต่อจากนี้เราดูเพิ่มเติมนะเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะจะเป็นยังไงจ๊ะ ชาวธาตุน้ำหน่อย The Sun ขึ้นมานะคะ Queen of Fire แล้วก็1ถ้วยนะคะภาพรวมเนี่ยมนมองว่านะคะมีพลังงานความสดใส พลังงานความแบบ เห็นแล้วเป็นพลังงานบวกๆอ่ะอยากให้คุณมีพลังงานดีๆเหล่านี้กับตัวในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็ มีการคิดการตัดสินใจนะคะการทำตามสัญชาตญาณของตัวเองมนว่าคุณมีโอกาสเข้ามาจริงๆแล้วก็เรื่องของ แนวโน้มสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะมนว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ คุณอาจจะต้อง เปิดใจมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำตามเป้าหมาย passion ของตัวเองคืออย่าละทิ้งเป้าหมายหรือสิ่งที่เป็น passion ของตัวเราเหมือนว่าช่วงเวลานี้พลังงานบวกพลังงานดีๆที่เราจะเติมเต็มให้กับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีลัคนาราศีกันนะคะชาวกันนะชาวมังกร ชาวราศีตุลนะคะแล้วก็ชาวราศีพฤษภนะประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ